กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ วันนี้ก่อนที่ เพื่อนๆจะได้ชมขบวนด่วนพิเศษทักษิณรัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูรถจักรซ่อมบำรุงทางนะครับ ชมกันนะครับว่า รถจักรที่ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะมีจำนวนมากนะครับ ไปชมขบวนทักษิณารัฐกันครับมาแล้วครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ตอนนี้นะครับกำลังเคลื่อนขบวนผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้หมอกลงบางๆนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวอากาศเริ่มเย็นลงนะครับ หมอกจะหนากว่านี้นะครับ ในขณะที่ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณรัฐที่ 31 นะครับกำลังจะผ่านบริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อจะไปเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ เราจะเห็นว่ามีหมอกจางๆนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ 4518 นะครับ เมื่อวานนี้ Hitachi 4518 นะครับ ทำขบวนพิเศษ 972 นะครับ กลับกรุงเทพนะครับ ทำขบวนพิเศษหนีน้ำท่วมเมื่อวานนะครับ วันนี้มาทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 เมื่อวานนี้ Hitachi 4518 นะครับทำขบวน 972 นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ นะครับ ก็ หมอกลงบางๆตั้งแต่เช้าแล้วนะครับสำหรับ บริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะฮะที่ชุมทางหนองปลาดุกนะแถวนี้ก็เป็นหนองนะครับปลาดุกเยอะมากนะครับ นี่ฮะหนองปลาดุก